เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลานาสิยังวิหรติอิสิปตเนมิกตาเยตตะละโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกเวอนัตตารูปัญจยิทังภิกเวอัตตาอภวิสานายิทังรูปังอปตายสังวัตตยารเพตจารูเปเอวังเมรูปังหุตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจโกภิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอปตายสังวัตตินาจารปฏิรูเปเอวังเมรูปังหุตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจยิทังภิกเวอัตตาอภวิสานายิทังเวทนาอปตายสังวัตตยารเพตจาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจโกปิกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอปตายสังวัตตินจารปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจหิทังปิกเวอัตตาอปวิสานยิทังสัญญาอปตายสังวัตตยารเพตจาสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจโกปิกเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอปตายสังวัตตินจารปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจหิทังปิกเวอัตตาอปวิสังสุนยิทังสังขาราอปตายสังวัตตยุงละเพตจาสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจโกปิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอปตายสังวัตตันตินจารปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทังปิกเวอัตตาอปวิสานยิทัง วิญญาณังอปตายสังวัตตยารเพตจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจโกปิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอปตายสังวัตตินจารปฏิวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญตาปิกเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเต ตังกิงมัญญตาปิกเวนิจาวาอนิจาวาติอนิจจาปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเตตังกิงมัญญตาปิกเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจจาปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเต ตังกิงมัญญตาปิกเวสังขารานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิงเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเตตังกิงมัญญตาปิกเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังปันเตตัสมาติหาปิกเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายาทัตตพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวาสัพพะเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายาทัตตพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายาทัตตพัง เยเกจิสังขาราตีตานะกปัจจุปันนาอัจจตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยตุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายาตัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานะกตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายาตัตถพังเอวังปัสสังภิกเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังกะเลสุปินิพินตติวิญญาณสมิงปินิพินตตินิพินทังวิรัจติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังปมจริยังกตังกลนียังนาปลังอิตตายาติปชานาติติตมโวจะปะกวะอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุปะกวะโตปสิตังอภินันตุงอิมัสมินจปนาวยาการณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิกิตานิวิมุตจิงสูติ